You love me, but no one above me. Bitches wanna judge me, but I don't care.
กูจะไม่คอความเมาดูดเต็มปอดพุ่งออกยี่สิบเศรษฐกิจกลับบ้านโอ้วายตายแล้วครับตายแล้วตายแล้วตายแล้วครับตายแล้วตายแล้วตายแล้ววายตายแล้วครับสับปะครับนี่มันดุดของเตยโอ้ตายแล้ววายตาย
รถเดิมเติม อี แปดห้า พวกนี้เขามาเติม อี แปดห้าเขาเติมออกเทน
ป่าป่าไปจัด
พลังออกเทน
เล่นด้วยเหรอพี่
บอเติมออกเทน
มันต้องต้องเติมน้ำมันตามสีรถนี่
เติมออกเทนนี่ซุ่มนี่
อ๋อนี่เติม บี เจ็ดไว้ตามสีรถ
เติมร้อยหนึ่งมันบอก
ผมมาดิมาดิ
ทำไมต้องเอาแต่นอนกลางวันอ๋อเพราะกลางวันมันมีแดด ว้าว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 อ๋อเพราะกลางวันมันมีแดด ว้าวว้าวว้าว
พูดจะไม่คอบอกเมาดูดเต็มปอดเหงื่อออกยี่สิบเศรษฐกิจกลับบ้านโอ้วายตายแล้วครับตายแล้วตายแล้วตายแล้วครับตายแล้วตายแล้วตายแล้ววายตายแล้วครับสับปะครับน้ำมันดุกของเตยโอ้วายตายแล้วครับสับปะครับน้ำมันดุกของเตยตายฮัลโหลคิตตี้ลูกกระโปเด็ก แม่กูโอเอ ไอแซ่โบแซ่เบ อะตังโบเบโบบอแบโบโบน้ำทุ่ม
ร้อยสี่สิบ